สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนอะไรนะคะ โรงเรียนเทศบาล 6โรงเรียนเทศอะไรนะ
เทศบาลหก เทศบาลหกมิ่งเมือง
โรงเรียนเทศบาล6มิ่งเมืองนะคะ วันนี้หนูจะไปแข่งกีฬาที่ไหนลูก โอ้ไปเชียร์กีฬาที่ไหนครับจำได้ไหม
ราชภัฏ
ที่ไหนนะ
ราชภัฏ
ราชภัฏนะครับคนนี้ก็ไปเหมือนกัน อันนี้บ้านอยู่ไหนนี่ครับ
บ้านอยู่ หลังวัดครับ
เอออยู่หลังวัด อันนี้ก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเป็นเพื่อน
ใช่ครับหลังวัดเหมือนเดิมครับ
แล้วนี่หนูชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะตอมค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออะตอมค่ะ
อ๋อชื่ออะตอมนะคะ <laughs> ทุกคนก็จะไปดูพี่เขาแข่งกีฬา พี่เขาแข่งกีฬาอะไรลูก รู้ไหมว่าพี่เขาแข่งกีฬาอะไร
แข่งฟุตซอล
เออแข่งฟุตซอลอ๋อแข่งฟุตซอลกัน แล้วครูบอกว่าให้ไปรับ ครูบอกว่าให้กลับมาเรียน แข่งจนถึง10 โมงใช่ไหมแล้วก็กลับมาเรียนเหมือนเดิม เรียนที่โรงเรียนเหมือนเดิม วันนี้ไม่ได้หยุดนะคะ เรียนปกตินะคะ วันนี้